สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมา นั่งเล่นริมทะเลผ่อนคลาย ไปในตัวนะคะ ผ่อนคลายชายทะเลนะคะนี่เป็นเรือ เล่นสกีกันนะคะสกี เพื่อนๆเรือลากนะคะเป็นเรือลาก ไม่ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรสกีทางน้ำเหรอเรือลากเรือเจ็ตสกี Yuk Thai ก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา นั่งเล่นกินลมชมบรรยากาศยามบ่ายนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่เรือสินค้านะคะ อยู่ไกล ลิบ เรือสินค้า พาเพื่อนๆมานั่งเล่นชายทะเลนะคะ กินลมชมวิวไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นชายหาดก็เรียกว่าเป็นอ่าวน้ำลึกนะคะ ของ Deep Water Bay นะคะเพื่อนๆ ด้านนู้นที่เห็นนู้นเป็นชายหาดนะคะเพื่อนๆชายหาด หาดทรายขาว ไว้สำหรับ ว่ายน้ำเล่นน้ำนะคะเพื่อนๆ เสียงเครื่องบินวิ่งผ่านอยู่เลย ทางด้านนี้ รถติดรถติดนะคะเพื่อนๆ เป็นรถเมล์ข้างบนเป็นรถเมล์ทางถนน รถเมล์วิ่งนะคะด้านล่างก็เป็นไว้สำหรับคนเดินเล่นนะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นเดินเล่นออกกำลังกายนะคะวิ่ง ตอนนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวเย็นนะคะเพื่อนๆลมก็ เริ่มโชยๆนะคะ บางครั้งก็อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วตอนนี้ จะเข้าหน้าหนาวนะคะ เห็นไหมเพื่อน มันเลาะชายหาดเชาะเลาะริมทะเลชมบรรยากาศยาม บ่ายนะคะ ลมแรงลมแรงเพื่อนๆเนี่ยมีทั้งเรือลากเรือ ทางด้านนี้เป็นจะเป็นสีเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ นะเรือลาก นั่งชมเรือลากเรือพายเรือกันนะคะเพื่อนๆมีเรือ มีเรือลากมีเรือพายเรือแจว ทางด้านโน้นก็เรือสินค้านะคะบรรทุกสินค้าเพื่อนๆเรือลำใหญ่นะคะ ตอนนี้เลิกเลิกงานก็มาเล่นเล่นน้ำ ริมทะเลกันนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ทั้งมีทั้งเรือพายเรือเรือเรือสกีนะคะ เล่นน้ำ เรือสกี ตรงนี้จะ เป็นสีค้ำนะทะเลค้ำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าภูเขา ภูเขาลูกเนะเนะลูกเนะลูกเนะจะบังแสงพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆบังแสงพระอาทิตย์ ทำให้ น้ำทะเลออกเป็นสีเข้มนะคะเพื่อนๆ กลายเป็นตรงนี้มุมตรงนี้เป็นร่มไปเลยนะคะเพื่อนๆร่มแดดไม่ร้อนนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เรือแจว คิดว่าเป็น เข้าใจว่าสอนกันนะคะเป็นเรือเนี่ย สอนพายเรือถอยหน้าถอยหลังตรงนู้นจะเป็นสกีนะคะอ่ามีเรือใบสวยๆเอาเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย Yuk Thai มานั่งตั้งนานแล้วเพิ่งจะเห็นเพื่อนๆมีเรือใบสวยๆด้วยเอาเริ่มออกนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เริ่มออกนะคะเพื่อนๆสงสัยวิ่งออกกลางทะเลนู่นเรือสินค้าไปทางโน้นแล้วมุมนี้มุมนี้มองจะไม่ค่อยเห็นแล้วเพื่อนๆ เรือใบวิ่งออกแนบกันแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยเรือใบ มีหลายลำเลยนะคะเพื่อนๆ บางคนก็เล่นเรือใบบางคนก็เล่นสกีบางคนก็พาหัดพายแจวเรือกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยเริ่มหัดบางคนก็นั่งเรือละคนเนี่ยละคนนี้คนเดียวนะคะเพื่อนๆ หัดแจว หนึ่ง ลำนี้มีคนเดียวลำโน้นมีสองคนนะคะ ทางด้านนี้ก็ เล่นสกีนะคะเพื่อนๆ เล่นสกีทางน้ำทางด้านโน้นก็เป็นเรือใบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเรือใบสีสวย ออกเริ่มออก เล่นกันแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเพื่อนๆ เรือใบออกหลายลำแล้วนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้ ภูเขาบางแสงแดดนะคะเพื่อนๆ จะ น้ำทะเลก็จะเป็นสีเข้มนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนทางด้านนู้นทางนู้นนะแดด จะส่ง เงาสะท้อน สีก็จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะทำคลิปปังๆ กันทุกๆท่านนะคะเพื่อนๆเนี่ย เรือใบสวยๆเริ่มออก เห็นไหมเพื่อนๆมีหลายลำเลยนะคะเล่นเรือใบนักเล่นเรือใบ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเรือใบเพื่อนๆ บรรยากาศดีลม ไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ